เริ่มจากตอนแรกเราเดินทางท่องเที่ยวที่หลีเป๊ะ หลีเป๊ะจะมีร้านหนึ่งครับชื่อร้านโซดีแอค โซดีแอคนี้เขาจะเอาขยะทะเลของฝั่งทะเลของเขาก็คือฝั่งอันดามัน ในการเก็บขยะมาการก่อสร้างร้านไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเรามาทำร้านแล้ว ขยะเขาขยะเราไม่เหมือนกัน บางส่วนเราก็ได้ขยะในการมาสร้าง แล้วเราก็ใช้วัสดุท้องถิ่นของเรา มาปรับปรุงมาพัฒนา ในแบบของเรา ครับ เริ่มแรกเรามาเป็นแนวของปาร์ตี้ดีเจในครึ่งปีแรก แต่ตอนหลังเรามา รู้แล้วว่า เราควรกลับมาเป็นร้านอาหาร เพราะว่าเราต้องโชว์วัตถุดิบของเราที่สด ซีฟู้ดอร่อย จะเน้นในลูกค้ากลุ่มครอบครัว ให้ราคาจับต้องได้มากขึ้นของสดมากขึ้น ครับ เน้นๆเลยนะครับที่ทุกโต๊ะขาดไม่ได้คือเริ่มจากหมูกรอบคั่วพริกเกลือ แล้วก็โป๊ะแตกนะครับแล้วกุ้งราดซอสมะขาม3อย่างนี้คือของเราสดวันต่อวันเพราะอย่างที่บอกเริ่มต้นเราเป็นแนว ดีเจดังนั้นครัวเราออกแบบมาให้เป็นแค่ snack ครัว snack เตาเราจะน้อยการสต็อกของเราเลยน้อยมาก เราจะเป็นของสดวันต่อวันบางท่านที่เคยมาแล้วอาจจะโดนตำหนิเราว่าเราช้า เพราะว่าครัวเราเล็กแต่ให้รับประกันได้ว่าของเราไม่มีค้าง เพราะเราไม่มีการสต็อกห้องเย็นเลยเราซื้อสดวันต่อวันครับถ้าเราหาซื้อทันในภายในวันนั้น เราจะซื้อมาหน้าหาดเราจะมีเรือขึ้นเราเป็นร้านเดียวที่ยอมอนุญาตให้ ชาวประมงเอาของขึ้นผ่านเราดังนั้นวัตถุดิบเราจะมีโอกาส ที่ซื้อก่อนสะพานปลาแต่มันก็เลือกไม่ได้บางวันอาจจะมีหอยมีกุ้งมีปูแล้วแต่ชาวประมงเขาได้ อะไรกลับมา เริ่มต้นเลยง่ายๆเลยครับเริ่มตั้งแต่ไข่กระทะ ในราคา60 บาท ตามสั่ง70 บาท น้ำดื่ม20 บาท กาแฟเราเริ่มต้น60 บาท จนถึงราคาที่แพงสุดของร้านเราซึ่งเป็นพวกปลากระพง ราคา400 กว่าบาท ร้านเราจะเป็น2 part จะมี part กาแฟใน part กาแฟนี่จะมีร้านพิโกโลอยู่ของเราพิโกโลก็จะเปิดตั้งแต่7 โมงเช้า ถึง 3 โมงเย็นหยุดเฉพาะวันจันทร์ แต่ใน part ของ Bora Bora ที่เกี่ยวกับ อาหารและเครื่องดื่ม ครัวเราพร้อม 9 โมงครึ่ง จนถึงปิดครัวครั้งสุดท้ายคือ 4 ทุ่มครึ่ง เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ถ้าลูกค้าท่านใดบอกว่าติดตามหรือเห็นช่องทางมาจาก CTV ทางช่องทางไหนก็ได้นะครับ เราขอให้ลูกค้าจดจำ3เมนูนี้แล้วมาบอกทางร้านเราว่าเมนูที่ออกทางรายการนี้มีเมนูอะไรบ้างทางร้านเราลดให้ 10% นะครับ ส่วนค็อกเทล ลูกค้าแค่มาบอกว่ามาจาก CTV ผมจะมี ค็อกเทลชื่อ Bora Bora แจกฟรี1แก้วครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คนที่สนใจอยากมาลองบรรยากาศที่ติดทะเล take view ทะเลจัดๆขาเหยียบทราย ในบรรยากาศ real ๆผมว่าร้านเรา เป็นร้านที่น่าสนใจร้านหนึ่งขอฝากให้มาลองให้มาชิมครับ